สนับสนุนโดย Hilux Vigo CHAMP สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ดEURO กับผม CHAMP พีรพลคืนนี้ช่อง 3 ถ่ายทอดสดจากสนามแห่งนี้ครับ Lviv Arena นัดสุดสำคัญ กลุ่มแห่งความตาย กลุ่ม B Group of Death นัดที่ 2 นะครับ เดนมาร์กจะพบกับโปรตุเกสถ้าเดนมาร์กชนะเขาจะมีโอกาสเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย และก็เตะทางด้านฮอลแลนด์และโปรตุเกสตกรอบแรกเกมในสนามเดี๋ยวคืนนี้ก็รู้ฮะแต่หลายคนที่ไม่ได้เป็นคนที่แบบบ้าบอลจ๋าก็บอกว่าเรื่องราวนอกสนามโดยเฉพาะเรื่องราวความรักของซุปตาบางคนนั้นน่าสนใจยิ่งกว่าโดยเฉพาะคริสเตียโนโรนัลโดครับ ซุปตาวัย 27 เคยออกเดทกับนางแบบชาวอังกฤษทั้งอลิส กูดวินและเจมมา แอตกินสันก่อนย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดมีคนเห็น CR7 ไปปาร์ตี้กับเซเลบสาวปาริส ฮิลตัน และตั้งแต่เริ่มปี 2010 นักบอลที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกก็ออกเดทกับนางแบบรัสเซียนอิริน่า เชค หากคุณรักกีฬาและหากคุณเป็นคนรักเดียวใจเดียวเนี่ยโอเคนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณหลายใจเนี่ยโอกาสบรรลัยสูงมากในการแข่งขันกีฬาใหญ่ๆชีวิตหลายคนจะเปลี่ยนจะแย่ลงเพราะว่าเป็นเอดส์เพราะผู้ชายหลายคนถือคติว่าไปที่ไหนต้องไปให้ถึงบอล EURO 2012 ที่ยูเครนแฟนบอลหลายคนบอกครับดูบอลเสร็จเนี่ยมาล่าเหยื่อแถวนี้ในยูเครนดีกว่าเพราะว่ามีข่าวว่ามีโสเภณีเป็นแสนเข้ามา ก่อนที่คุณจะไปเที่ยวก่อนที่คุณจะไปถึงยูเครนเนี่ยข้อมูลนี้อาจทำให้คุณเสียวได้ครับ เจ้าภาพยูเครนออกมาเตือนเองว่าชายที่ชอบสนุกระวังติดเอดส์เพราะยูเครนเป็นดินแดนที่มีผู้ติดเชื้อ HIV สูงที่สุดในยุโรปประเทศหนึ่งในช่วงบอล EURO โสเภณีทั้งในยูเครนและต่างแดนเกือบแสนคนเตรียมตัวโกยเงินเต็มที่แม้จะมีชาวยูเครนบางกลุ่มตะโกนต่อต้านว่ายูเครนไม่ใช่ซ่องแต่ก็มีหญิงสาวจำนวนมากเชื่อว่าต่อให้รณรงค์มากแค่ไหนผู้ชายเกือบทั้งโลกก็เหมือนกันหมดแหละไม่ดื่มเหล้าก็ดูบอลจากนั้นก็เที่ยวผู้หญิงฉะนั้น 3 ที่สุดวันนี้ 3 คำถามยอดฮิตที่อยู่ในใจชายทุกคน Answered by คุณหมอสุกมลจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านครอบครัวและวัยรุ่นสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
จริงหรือครับที่เวลามีอารมณ์ทางเพศแล้วเล่นกีฬาจะช่วยได้บางทฤษฎีกลับบอกว่ายิ่งเล่นยิ่งคึก
มันแค่หันเหความสนใจ จริงๆแล้วการเล่นกีฬาการออกกำลังกายช่วยทำให้สมรรถภาพทางเพศดีขึ้น
และหากไปต่างแดนและอยากจะมี sex กับคนที่ขายบริการใส่ถุงยางเนี่ยมัน safe 100% เปล่าครับ
ไม่มีอะไร 100% ครับ การสวมถุงยางถือว่าเป็นวิธีการป้องกันการติดเชื้อ HIV ที่ดีที่สุด แม้จะไม่ 100% แต่มันก็ 99.98 นะครับ
คำถามสุดท้ายครับคุณหมอหากเราอยากไปสนุกต่างแดนจริงๆเนี่ยเราจะห้ามใจตัวเองยังไงครับ
มีความยับยั้งชั่งใจอันนี้ก็ดีที่สุดกลุ่มชายไปจำนวนเยอะๆเป็นแสนเป็นล้านคนนะ คนหนึ่งเกิดอารมณ์นะมันก็โน้มนำกันไปถ้าเราปฏิเสธไม่เป็นก็โอกาสที่จะมี sex ก็มีได้สูงเพราะว่ามันเป็นแหล่งที่ชุมนุมของคนที่กำลังฮึกเหิมครับ
ถ้ามันอยากสุดๆเนี่ยมันมีวิธีหักห้ามยั้งใจตัวเองได้ยังไงครับ
ครับ ดีที่สุดก็คือการช่วยตัวเองครับ <laughs> กิจกรรมทางเพศเนี่ยเราอยู่ตัวคนเดียวก็เสียวได้นะครับไม่ง้อใครให้เสียเวลา
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอสุกมลครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณหมอก็บอกแล้วนะครับบอกว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงเนี่ยดีแต่ถ้าเกิดไปที่ไหนต้องถึงที่นั่นเนี่ย เสี่ยงมากคติเมื่อกี้ที่น่าสนใจก็คืออยู่คนเดียวก็สนุกคนเดียวได้ ปลอดภัยไม่เสี่ยงภัยตังอยู่ครบพรุ่งนี้ 5 โมงเย็นเจอกันกับชอทเด็ดEURO กับผม CHAMP พีรพลสวัสดีครับ